การละครั้งหนึ่งนะครับ นานมาแล้วนะ พระอาทิตย์เป็นมานพหนุ่ม พระพฤหัสบดีเป็นทิสาปาโมก คือเป็นอาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์เก่งวิชาอะไรเงี้ย อังคารนะครับ อังคารเป็นเพชรยาธร จันทร์เนี่ยเป็นลูกสาวหรือว่าเป็นธิดาของทิสาปาโมก มานพหนุ่มเนี่ยคือพระอาทิตย์เนี่ยมาเรียนวิชากับทิสาปาโมกใช่ไหมครับ ทิสาปาโมกก็เห็นว่าเอ้ย ไอคนนี้ตั้งใจเรียนดีเก่งฉลาด ก็เลยยกลูกสาวให้ก็คือยกนางจันให้กับ มานพหนุ่มคือจันยกนางจันธิดาจันเนี่ยให้กับพระอาทิตย์ นะครับ และพระอาทิตย์ก็เอานางจันเนี่ย ซ่อนไว้ในพระอบ อยู่มาวันหนึ่งเพชรยาธรก็คืออังคารเนี่ย ผ่านมาพอดีก็ลอบเป็นชู้กับนางจันนะครับ อาจารย์นะครับรู้พฤติกรรมความชั่วของลูกตัวเองของธิดาตัวเองนะครับ ก็เลยออกอุบายเพื่อจะให้มานพรู้นะครับ ก็คือ เรียกมานพหนุ่มมาหามานพหนุ่มมาหาก็ อาจารย์ก็เตรียมเชี่ยนหมากให้สองอัน ซึ่งปกติไอ้ไอ้เชี่ยนหมากหรืออุปกรณ์ที่จะทำเคี้ยวหมากนะครับ ปกติต้องเตรียมอันเดียวเนาะแต่อันนี้เขาเตรียมให้สองอัน มานพหนุ่มก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเตรียมสองอันด้วย อาจารย์ที่สาปาโมกเนี่ย หรือว่าพฤหัสเนี่ยก็บอก มานพหรือพระอาทิตย์เนี่ยบอกว่า อยากรู้ก็ให้ไปดูที่พระอบแล้วกัน จากนั้น มานพหนุ่มก็ไปเปิดพระอบดูก็เห็นเพชรยาธรกับ เมียของตัวเองนะครับคือนางจันอยู่ด้วยกัน เพชรยาธรเห็นดังนั้นนะตกใจนะ เห็นมานพหนุ่มเข้ามาลุกลานใช่ไหมเขาก็หยิบพระขันฟัน หัวของมานพหนุ่มแตกก็คืออังคารฟันหัวของพระอาทิตย์แตกนะครับพระอาทิตย์โมโห จึงขว้างจักรไปใส่ ขาของเพชรยาธรขาดนะครับเพชรยาธรสู้ไม่ไหวก็เหาะหนีไป เรื่องเล่าในนิทานจึงเป็นมูลเหตุให้พยากรณ์นะครับว่าถ้าอาทิตย์นะครับโคจรต้องกับอังคารก็คืออาทิตย์ก็คือ มานพหนุ่มเนาะต้องกับอังคารก็คือเพชรยาธรนะครับจะประสบอุบัติเหตุนะครับ ในทางตรงกันข้ามอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าอังคารโคจรต้องอาทิตย์ก็คืออะไรครับเพชรยาธรนะครับมาต้อง ที่มานพหนุ่มก็คืออะไรเพชรยาธร เอาพระขันฟันศีรษะแตกใช่ไหมครับก็อาจจะมีเหตุให้ปวดศีรษะ ตกจากที่สูงหรือไฟในบ้านจะเสียนะครับ อาทิตย์กับพฤหัสเหมือนนิทานชาติเวรชุดแรกนะครับอาทิตย์ กับพฤหัสเป็นคู่มิตรกันเนาะถ้าต้องกันก็จะได้ลาภได้ลอยได้สิ่งดีๆนะครับ จันทร์กับอังคารเห็นไหมครับเพชรยาธรกับธิดาจันทร์ลูกที่สาปาโมกกับอังคารเป็นคู่ชู้นะครับ อาทิตย์กับอังคารอยู่ในภพเดียวกันหรือว่าอยู่ในราศีเดียวกันเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เป็นเหตุเป็นอุบัติเหตุนะครับหรือต้องผ่าตัดส่วนจันทร์กับพฤหัสเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าคู่หนี้ ก็คือจันทร์กับพฤหัสพฤหัสเป็นพ่อที่สาปาโมกใช่ไหมครับ จันทร์ก็คือนางจันทร์เป็นลูกเขาเรียกคู่หนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าคู่หนี้นะ อ่ามาดูถ้าภาษาโหรคนที่เรียนมานะครับพฤหัสบดีนะครับ จรต้องจันทร์ในดวงกำเนิดนะครับ จะเป็นหนี้ธนาคารนะ ก็คือเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้ธนาคารนะครับ แล้วแต่จะเป็นช่วงเวลาดวงขึ้นหรือดวงตก ก็คือลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ธนาคารนะจำไว้นะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ